โอ้ยเฮียนี่ก็ชวนกูจังเลย สวัสดีมิตรรักไว้กันทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกม Point Blank นะครับโอเค let's go ขอเล่นเป็นกลโชว์หน่อยว่าฝีมือจะขนาดไหนนะ ไม่อยากจะโชว์เลย จริงๆ ไปอยู่ไหนกันหมด ไอ้เฮียนี่หัวกะโหลกเหรอวะเนี่ย เฮ้ย มึงบ้าแล้ว โอ้โหนี่มึงเติมกี่ล้านนี่สัตว์เทพทรูเหรอไอ้สัตว์มา แม่งอัดเทพทรูสักทีนี่ เทพทรู ไหนวะ เฮ้ย
Oh my god.
คิดก็มาไอ้เหี้ยสุดยอดเลยวะเยี่ยม ชนะไปเลยไปไอ้เหี้ยไปชนะไปเลยชนะไปเลยกูไม่เล่นแล้วชนะไปเลยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เทพทรูนี่ของจริง บนมากไอ้เหี้ยมีตังก็เติมนี่คุย ไม่มีตังก็บ่นอยู่นั่นแหละฮะ ฮะแตกแล้วไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โหเหี้ยขึ้นมาฐานกูเลยสัตว์เดี๋ยวเจอ มันขึ้นข้างบนไอ้ควายยิงมาดิ ไอ้เหี้ยปืนก็มี โอ้ แม่งไอ้คนหรือควาย ชิงเฮช็อตอะไรวะ ไอ้ชิงเฮช็อตฮะฮะฮะของจริงเว้ยเหี้ยรู้จักเปล่ากูอะ โอ้ ของจริงยันแน่ฮัลโหล Holy shit มึงอีกแล้วเทพปืนสัตว์ได้เทพปืน กดทำเหี้ยอะไรมีกระบอกเดียวปืนอะไม่ต้องเปลี่ยนหรอกปืนอะกูมีกระบอกเดียวนั่นนั่นมุดหัวนี่ใหญ่เลยไอสัตว์นี่มุดหัวนี่ใหญ่เลย ไอสัตว์เอ้ยแล้วจะยิงยังไงวะเนี่ย กูต้องตีนจริงเป็นไงวะ อย่ามุดหัวนี้ เหี้ย หืมมีแทงหัวเฮ้ย สี่ตัวรวดเฮ้ย มึงเก่งเกิน มึงเก่งเกินไป โอ้โห ไอ้สัตว์ทีมกู มันต้องโปรแน่นอนนี่ไงโหลดโปรฟรีได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อะไรวะเนี่ย เย็ดเค เดี๋ยวนี้มีบริการพิเศษขนาดนี้เหรอวะเนี่ยมีลองของโชว์ด้วยโอ้โหแม่งของจริงเลยดีแล้วโปรมาช่วยกู <laughs> กูชนะ <laughs> กูไม่แพ้แล้วเกมนี้ไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงเจอมึงจะสู้โปรไงวะไอ้เทพทรูไอ้ควาย <laughs> เอาดิมึงเทพทรูแค่ไหนมึงก็สู้โปรไม่ได้หรอก ดูกระโหลกเป็นไงมีดอันเดียวแทงทั้งทีม โคตรเทพโอ้สกอร์นำแล้วสุดยอด <laughs> ไอ้เหี้ยเว็บไหนวะเมื่อกี้เดี๋ยวไปโหลดมั้ง ไงล่ะเทพทรูไอ้ไฟ เทพทรูเหรอฮะเทพทรูทำไมฮะ มุดหัวหนีมั้งเนี่ยเว้ยลองมุดหัวหนีดูโอ้โหเหี้ยตายเลยแม่ง เฮ้ยโปรมึงทำงานเลยดิไอ้เก้าสิบเลยชนะ <laughs> สะใจเทพทรู เทพทรูเหรอฮะเฮ้ยมึงเทพทรูมึงสู้โปรได้ไงวะให้มึงเติมเป็นล้านมึงก็สู้โปรไม่ได้ไฟ ทีหลังมึงเติมทีเดียวเลยมึงเติมซื้อโปรแล้วมาเล่นชนะแน่นอน <laughs> เวน เอาละคลิปนี้ก็โปรดใช้จักรยานในการรับชม พอเล่นเกมนะครับเอาให้มันเป็นแค่เกมพออย่าไปจริงจังกับมันมากถ้าอยากจะชนะขนาดนี้นะมึงไม่แฮกเซิร์ฟไปเลยละไอ้เหี้ย <laughs> นะโปรสุดยอดเลยนายเยี่ยม
ป้อง
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมเอาไว้เรามาสนุกด้วยกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับพี่ บาย โอ้ย
รวย
ข้างล่างมึง เกือบแล้ว ข้างล่างกูก่อนวะมึงทำไมก่อน ไปไปไปสัตว์